ซินนิเทียเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างโหดใน rank ช่วงนี้เลยครับ ใครที่เล่นป่าอยู่ควรฝึกมากๆเลยครับ โดยเฉพาะผมเนี่ย คือก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นป่าน้อยมากๆ เพราะว่าผมเล่นคีร่าไม่เก่งเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันมีซินนิเทียที่ค่อนข้างเก่งแล้วผมเล่นโอเค ก็เลยทำให้ผมชอบเล่นป่ามากขึ้น ถ้าใครยังไม่ลองเล่นซินนิเทียใน patch นี้ผมบอกเลยลองเล่นเถอะ เล่นไปสัก 2-3 เกมกด ulti ตีอย่างเดียวอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนคุณเล่น carry แต่ว่าของนำบอกเลยว่ามีความสุขในการเล่นมากๆ จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเอามาป้ายยา เว็บขั้นเทพเติมเกม 24 ชั่วโมงได้ด้วยระบบ auto มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น PUBG Free Fire Mobile Legends หรือแม้กระทั่ง ROV ก็ตาม ไม่ต้องทักหาแอดมินให้ยุ่งยาก แค่กดเลือกเกมที่จะเติม เลือกแพ็กเกจแล้วใส่ Open ID รอแค่แป๊บเดียวคูปองก็เด้งเข้าละ แถมแพ็คเริ่มต้นของ ROV ไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำ อยากเติมเกมเข้า Google Search หาเว็บขั้นเทพได้เลย เปิดมาฝั่งข้ามเล่นแก๊กครับ แล้วก็มาดึง buff ผมอย่างง่ายเลยโอ้อย่างท้อถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆเล่นได้ แต่ผมเหมือนจะดวงดีครับ ตีติดคีรัวๆ buff ฟ้าก็เลยตายเร็ว ดูดิคีทีละ 300 300อ่ะ ติดกันอย่างบ่อย ไม่งั้นผมคิดว่าแก๊กมันน่าจะดึงผมอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวมันเดินมาแล้วอ่ะ โอ้โห โชคดีที่ผมตีเสร็จแล้วนะเนี่ย ฝั่งข้าม skill ค่อนข้างแรงครับ เพื่อนอยากบวกแต่ว่าผมไม่อยากบวก ผมก็เลยพยายามติ๊กถอย บวกกับ mage เราไม่อยากมาด้วยครับ ก็ต้องปล่อยซิปกับทาร่าที่เลือกเข้าไปแล้วครับ ก็ออกไม่ได้นะ ทาร่าพยายามโดดออกมาแล้ว แต่ก็โดนแก๊กดึงกลับไป kill อีก ก็เลยกลายเป็น double kill ของเรียวมาไปนะ จริงๆ ถ้าผมเข้าไปช่วยตั้งแต่แรกผมว่าน่าจะเป็นศพที่ 3 อ่ะผมลูเมียก็สั่งถอยแล้วนะ ก็เลยพิมพ์ลั่นไปหน่อย ถึงแม้ซินิเทียมันจะเป็นตัวต้นเกมครับ แต่เวล1เวล2มันไม่ค่อยเก่งจริงๆนะ ผมฟาร์มมาจบเลนล่างครับ แล้วก็จะดัก แต่ว่าไม่รู้ว่าเวเลสเขาอยู่ในพุ่มครับ ก็โดนเปิดหน้าสั่นเลย แต่ว่าฝั่งเราอยู่เยอะกว่าครับพี่ซิปเข้ามา stun บวกกับหอกของสลิมทำให้ผมรอดมาได้ แล้วพอเวเลสตายครับป่าฝั่งข้ามไม่มีทีมเราก็เลยได้มังกรมาได้ง่าย ๆ แล้วเวเลสก็พิมพ์มาบอกว่าอย่างเยอะนะ ก็ทีมเราอยู่เยอะกันจริงอ่ะแต่ต้นเกมพวกนายก็อยู่เยอะเหมือนกันอ่ะได้ไป2 kill ก็แลกๆกันไปได้ไหมล่ะแล้วก็ไม่ทันขาดคำครับเดินมาจะมาฟาร์ม buff ฟ้าก็ฝั่งข้ามก็เยอะเหมือนกันอ่ะผมก็ต้องทิ้ง buff ฟ้า แล้วลูเมียสั่งถอยแบบนี้ไม่มีใครเข้าแน่นอน ผมก็ทิ้ง buff ฟ้าไปเลยแล้วกัน มาจบเลนล่างแล้วก็มาดักเลนล่างเหมือนเดิมครับเห็นพี่นาตาย่าแล้วตอนแรกผมอยากเปิดนะแต่ผมไม่เห็นฝั่งศัตรูไงสุดท้ายถ้าผมเปิดไปตั้งแต่แรกผมว่าผมซวย สลิมเขาพยายามวิ่งมาให้ผมช่วยนะ ผมก็เข้าไปช่วยนะ แล้วผมเหมือนตั้งค่าการโจมตีผิดนะ มันไปตีแก๊กอ่ะ จริงๆผมอยากตีฟินิกอ่ะ ผมเข้าไปนัวต่อครับ แล้วกด Blood Ritual เพื่อหลบ skill นิดหน่อย ลูเมียกับซิปเข้ามาช่วยครับ แล้วพี่ซิปเขาอมสวยจัดหลบ skill ได้อย่างเยอะ ผมกดออกจากปากซิปมาแล้วก็ไล่ตีต่อครับทำให้ผมสามารถรอดมาได้นาตาย่า flicker มาจะมาเก็บผมแต่โชคดี skill หนึ่งผม cooldown เสร็จพอดี แล้วนาตาย่าที่เสีย flick ไปแล้วครับโดนซิปกับลูเมียลุมกระทืบไปก็ได้ kill มาเพื่อนๆชอบการพากย์แบบนี้ไหมครับ หรือว่าชอบการพากย์แบบแนวเดินเกมอธิบายเกมมากกว่า ผมก็อยากลองทำแบบแนวอธิบายการเดินเกมวิธีการคิดของผมอยู่นะ แต่ว่าคนดูส่วนใหญ่ของผมจะดูเป็นคลิป short ซะมากกว่าเป็นแนวผมพากย์เกมซะมากกว่า ผมก็เลยลองเอาแนวนั้นอ่ะมาทำกับคลิปยาวบ้าง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธีการเดินเกมแล้วก็อธิบายการเดินเกมของผมก็บอกมาได้นะ ผมก็อาจจะพูดน้อยลงแล้วก็ เน้นให้ดูในเกมมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายแต่ละช็อตว่าผมคิดยังไงทำไมถึงเล่นทำไมถึงเลือกที่จะเล่นตรงนั้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นผมพยายามกระโดดขึ้นมากันเลนบนครับแล้วพี่เวเลสเข้ามาใส่ผมแบบเต็มสูบแต่ว่าผมก็สู้ไหวอยู่เพราะว่าของนำพอโยกลงมาเลนล่างครับเห็นพี่แก๊กแหลมแบบนี้ผมกะจะปา skill หนึ่งใส่ครับแต่ว่าปาไม่โดนนะก็เลยตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันไหนๆก็พลาดแล้วครับต้องแก้เขินผมก็สไลด์เข้าไปตีเพื่อเก็บเวเลสมา fight ชนะแบบนี้ผมบอกเลยว่าป่าฝั่งข้ามหายหมดเวเลสพยายามออกมาแยกดันครับแล้วก็ทำ wave อยู่ผมก็เลยปา skill 1 skill 2ไปด้วยความที่เกมนำครับผมบอกเลยว่าเขาอย่างเจ็บแบบนี้ผมก็ตามไปเก็บงานแต่ระหว่างที่ผมนัวกับเวเลสอยู่สลิมเหมือนจะโดนดึงเข้าป้อมไปครับผมก็เลยต้องมาแก้เกมด้วยการเอามังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรดิต้องเป็น Dark Slayer ผมพูดผิดโทษทีอ่ะก็ถือว่าได้อยู่ชิวๆแล้วหลังจากสลิมเล่นพลาดค่อนข้างบ่อยครับทีมเราก็เริ่มบ่นสลิมสลิมก็เริ่มพิมพ์ว่าฉันงงเพื่อนเราพยายามเอาป้อมกลางครับแล้วรู้สึกเหมือนทาร่าจะเข้าไปตีแบบสดๆแล้วฝั่งข้ามเคลียร์ creep ได้ครับทาร่าก็แทงป้อมยาวๆผมก็เลยสงสารก็เลยตีป้อมให้เวเลสกระโดดเข้ามาผมก็ไล่คอยาวๆครับแล้วก็เก็บเวเลสมาได้แต่ว่าทีมเราตายไปเยอะกว่าครับตายไปถึง3เลยหลังจากนั้นนี่แหละก็เกิดสงครามประสาทกันขึ้นครับทุกคนในทีมรุมด่าสลิมหมดเลยครับว่าไม่ตีบ้านสลิมก็ขออภัยเลยแบบเต็มที่อ่ะรับความผิดก็ไม่เป็นไรนะผมว่าแต่ว่าพี่ทาร่าเนี่ยเขาฉุนจริงดูทรงละช่วง late game ผมเริ่มตีไม่เข้าครับเพราะไม่เล่นสายคีเป็นช่วงเวลาที่ก๊อตเกิดแต่ว่าทีมเราแพ้ fight ครับโดนเก็บไป2พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมรีบไปดันบนเลยครับทำ wave ให้สูงๆเพื่อให้ฝั่งข้ามมากันแล้วก็จะได้รีบไปลัดคองแต่ว่าสลิมกับลูเมียก็ไม่กล้าซนไม่กล้าไล่เหมือนกันครับเลยทำให้ไม่มีใครดูก๊อตเลยลูเมียก็พยายามติ๊กก๊อตครับแต่ก็ไม่มีใครเดินเข้าไปอ่ะเพราะว่ารอทาร่ากับซิปที่จะพอเช็คพุ่มได้อ่ะผมก็ไม่คิดว่าฝั่งข้ามจะเปิดเหมือนกันนะเพราะว่าเวเลสเขาก็ตายสรุปเวเลสเกิดมาก็มาดักผมอยู่ดีแล้วกลายเป็นช็อตตกใจผมกะจะกดดาบวีครับแต่กดไม่ทันเลยขายซื้อก่อเกิดมาเลยหลังจากนั้นก็หันสวนเวเลสครับแล้วก็เสียก่อเกิดไปอย่างไวขายดาบแดงแต่ว่าตังไม่พอซื้อเคียวครับแต่โชคดีที่เพื่อนมาช่วยได้ทันแล้วทีมเราพยายามกันป้อมครับจาก buff God Slayer แต่ว่าก็เริ่มพลาดครับโดนแก๊กดึงเข้าไปเก็บทีละตัวเหลือผมกับซิปแค่2คนครับผมบอกเลยว่ากันก๊อตไม่ได้แน่นอนผมโดนตอดมาอย่างเจ็บครับก็เลยพยายามเข้ามารีเลือดก่อนแล้วพี่ซิปก็เดินเปิดทันทีคือแบบแก๊กเขามาดึงแม่นในช่วงสุดท้ายอ่ะทำให้แบบพลิก fight ได้ง่ายมากเลยอ่ะดึงทีมเราไปเก็บทีละตัวส่วนผมก็โดนลุมกระทืบคาป้อมส่วนสลิมก็ไม่ต้องสืบครับโดนทีมด่ายับผมที่พยายามกันบ้านเต็มที่ก็ตายคาป้อมไปเลยดิรออะไรสุดท้ายเกมนี้ก็แพ้ไปนะครับแต่ผมอยากบอกให้รู้ว่าซินิเทียมันค่อนข้างโหดก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะเผื่อทุกคนจะเล่นได้เกิดกว่าผม